เป็นไงบ้างลูกช้าง
แพ้ครับ
แต่ก็เกมเบียดนะ วันนี้
โอ้ผมดูดีกว่าด้วย
พี่เอ็กซ์ว่าไงเกมวันนี้
สี่ โอ้สี่ยกมวยเข่ามันขึ้นคอเราไม่ได้เลยนะ
อืมอืม
เจอตั้งแขนเจอขวางหน้าสู้ผมไม่ได้สักอย่างอะ
ครับ
แต่ ทำไงได้เขา ผมก็แปลกเนาะ ไม่ได้ทำอะไรให้ผมเหนื่อยเลยนะตัวใหญ่ๆนะผมพูดจริง
อืม อืม
แขนนี่อยู่ข้างล่างผมหมดทุกลูกเลย
อืม
ทุกข้างเลยสู้แขนผมไม่ได้สักอย่าง
ครับ
เตะก็ไม่ได้ผมเป็นตัวเตะ
คือมองว่าอาวุธเราไม่เสียเปรียบ
เออ
เขาเหมือนได้ทรงอ่ะตัวใหญ่มันเหมือนได้ทรงได้เลย
โอ้ถ้างั้นเอามวยตัวใหญ่เอาเปรียบตัวใหญ่ๆมาต่อย
เอาอีกรอบไหม จะซ้อมอี
ได้ครับ
ตัวเล็กก็ตาย
กรอบได้ไหม
ได้ครับ
กอดกันนี่มันห่ม
อยากจะบอกอะไรเป็นแฟนบ้างน้องชาย
ต้องขอโทษแฟนมวยนะครับ ที่ทำให้ผิดหวังวันนี้ครับ
ก็เต็มที่แล้ว
ครับ
น้ำหนักดีสุดของเราเท่าไหร่ลูก
108 109
ประมาณ
108 109
109 โอ้โหแต่ถือว่าวันนี้มาโชว์ผลงานที่โอเคนะ
ลุกลุก
ไม่ต้องเสียใจครับก็เดี๋ยวไฟหน้าว่ากันใหม่โอเคครับลูกช้างครับเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาคนที่ไหนครับเนี่ย
เสลภูมิละเอียดครับ
คนร้อยเอ็ด อ่ะตอนนี้อยู่กับจอร์จแล้วก็ทีมงานครับพี่บักโจแล้วก็ครูเป็ดเจริญทองนะครับมาถามจอร์จก่อนวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ
ขึ้นไปประสบการณ์เป็นรองก็ด้วย
ครับโอ้พี่เขาเก่งครับแข็งด้วย
ชกยากไหมลูกช้าง
ยากครับพี่เขาแข็งด้วยครับ
เมื่อกี้ก็บอกว่าเขาอยากแก้มือเรามากเลย
ได้ครับ
ได้อยู่น้ำหนักเท่าไหร่ดิ
ประมาณ110 111
ก็ประมาณเนี้ยนะ109 110
109ทำไม่ได้
ไม่ได้แล้วเหรอ
เด็กโตเด็กกำลังโต
กำลังโตเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ15ย่าง16แล้วครับ
กำลังจะ16
ครับ
ตอนนี้109นี่ไม่ไหวแล้ว
ครับ
ต้อง110ขึ้น
ครับ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยสูงเท่าไหร่ครับจอร์จ
170ครับ
170 นี่ไม่แพ้ใครมากี่ไฟแล้ว
ครับ ประมาณ10ไฟครับ
10ไฟเหรอ10ไฟไม่แพ้กันเลย
รวมภาคใต้ด้วยครับ
รวมหมดเลย10ไฟ
ครับ
แล้วเป็นการชกช่อง7ครั้งแรก
ครับ
วันนี้ตื่นเต้นไหมนะ
ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่นะครับอัดฉีดวันนี้ได้เท่าไหร่ครับ
เห็นน้าชูบอกว่าทอง1 บาทแล้วก็ ตังค์ไม่ได้นับ
มีทองด้วย นะครับเดี๋ยวถามพี่บักโจ้ก่อนวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ครับ วันนี้ก็ถือว่า พอใช้ได้นะแต่ว่าถึงยังไม่ถึงกับ พอใจมากนะแต่ว่าถือว่าน้องเขาชกใช้ได้เพราะว่าที่น้องเขาต่อยช้าอืดนิดนึงเพราะว่า เขาไม่เคยชกกลางวัน
ครับ
พอไม่เคยชกกลางวันเนี่ยระบบหายใจมันก็จะมันไม่เหมือนกับตอนชกกลางคืนใช่ไหมเพราะมันจะเหนื่อยง่าย
อืม ครับ อืม
และอีกอย่างเนี่ยเสียงเชียร์ไม่มีบรรยากาศไม่มีเนี่ยคือการที่นักมวยจะเร่งออกอาวุธอ่ะมันก็เลยทำให้แบบว่าขาดสีสันไปนิดนึงนะครับถ้ามีเสียงเชียร์แต่ผมว่ามวยคู่นี้ต่อยกันสนุกมากเลยนะเพราะว่าของเขาน่ะกระดูกผ่านมวยน่ะดีกว่าเราเยอะ
ครับ อืม ครับผม ครับ
ครับแล้วก็เป็นมวยที่แข็งแรงเราทีนี้วันนี้เราได้ตัวใหญ่นิดนึงนะ
ครับผม
ครับผม
ก็เลยเฉือนไป
ครับผมครับ
ครับผมคุณเป็ดครับ ต้องปรับอะไรบ้างครับจอร์จครับ
เพราะว่ารถเขาเข้ากรุงใหม่ๆอาจจะต่อยกลางวันเขายังอ่อนแอไปนิดหนึ่งแต่ว่าทีมงานของนายหัวก็ทีมงานเขาแก้ทางมวยมาดีมากโอ้ว่าน้องก็โอเคนะครับวันนี้
ครับผม ครับ
ครับผม
ครับผมอ่ะจอร์จบอกอะไรแฟนๆหน่อย
ครับก็ขอบคุณครับที่เชียร์ผมครับผมทำงานอยู่แล้วครับแล้วก็ขอบคุณนายหัวขอบคุณโตไตขอบคุณพี่ๆในค่ายทุกคนครับอาม่าด้วยครับขอบคุณครับที่ผมลงผมดีครับ
ครับผมอ่ะยินดีด้วยครับผม